ออกค่าถึงไว้ใส่ย่ายปลูกก้อน เอาสิคุกข้าวออกคุดออกโลด แต่ว่าเอาไว้ ย่ายสิมาใหญ่มันเหมือนใส่หา
แม๊คโครCAT320 โอ้คันใหญ่เติบด้วยนี่ยา จ้างมาชั่วโมง 1,600
แต่บ่มีซ้ำกันก็ต้องแย่
ตอนนี้ ชั่วโมงถือกว่าว่ายา จกดินต้มทางครับ เดี๋ยวหลอกกี่ต้มออก โอ้ เล่นโดนเติบไปเลยหากอยู่ค่ะจักปีละยานี่
จักปีละบุปลูกแต่ปีที่แรกเลย ปลูกแต่ปีเขามาปลูกปีที่แรก
หนูก็หลายเนาะยานี่ ปล่อยหกว่าหันเนาะหนูหลายเนาะ
นั่น มันเอาขึ้นไปกินนั่นบอกว่าขึ้นไปกินนั่น
อ๋อ
ข้าแดงนั่นโอ้ยมัน สมน้ำหนาบ่ห้อยแค่อีนะ แต่ว่าให้
เอียนก็หลาย พูดหาเอียนพร้อมเลย สิได้เอียนย้อนเลยเนาะยาเนาะ
มันน่ะปวดขึ้นมามันเป็นอหย่างเป็นอย่างมันเอิ้นลูกเอาตัวมาใส่ ก็เห็นนี่
สงสัยว่าแต่เอียนมั้ง
มันไปเรียน
โอ้พุ่นออกแล้วหากอยู่ค่ะ สมพอเราเอาแพงชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงบางหม่องก็เอา 1,800 2,000อะไรยา เอาขึ้นยาก
ยายดาเขาเอาจักหมื่น
เมาบ่
เออเหมา
เราสิปลูกหยังปลูกมันบ่
เขาปลูกมันแล้ว เขาบอกกล้องเขาบอกล่อไปปลูกแล้ว
ล็อกน้ำไว้ครับ เอาเลยเลยเลย เกณฑ์หน้าเกณฑ์หน้า ตบไปไหน วันให้นะ เดี๋ยวนำไปนำไป
ยังไงมดแดง
มดแดงมาถือตี อยู่ในสวน
ไป
ฮะ
พ่อก็เจาะ
อยู่ในสวนพี่ไหม มองต้นพุ่มๆไหม ซื้อมะม่วง ซื้อมะม่วงในทางเลยห้างตำๆเต็มเลยเลี้ยงไว้นั่นไปเอา เจ๊กรอแท้
เราเสียบรอ
เออ หอดมองแล้วครับผม สระนี่แม่นพ่อ20 ปีแล้วบ่ยานี่ พ่อเลยเนาะ20 กว่าปีเลย พี่แกเอ้ย พี่แกพี่แก เตรียมตัวจ่ายค่าชั่วโมงเลย จักชั่วโมงแล้วยานี่ ไม่ยา จักชั่วโมงแล้วบอกพี่แกอยู่นี่ เตรียมตัวเตรียมตัว
แล้วเขาลงเฮ็ดอีกว่าเป็น
บอกลูกไส้เล่าครับผม
ชั่วโมง2 ชั่วโมงหรอบ่
2 ชั่วโมงละ 1,600ครับผมถือว่าถืออยู่ แต่ได้ลูกไส้เพิ่นไปจับเอียนทั้งผลบ่ เจ้าขี้ต้มลาย ยอดครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่าน รอลุ้นเบิ่งครับผม งานวันเราเอารถ มาหลอกสระ20 ปี เพื่อสิ่งนี้โอ้โห สิได้บ่เนาะ เอาขี้ต้มออกให้เบิด ยาวันละว่า เอาหักเลยครับ
ตัวก็ไหล
นี่ยามันจะอยู่แถวนี้แหละพวกเอียนนี่ เห็นไหม มองหกๆเลย ต้นไม้มูนี่ได้เอาลงบ่ยา เอาไว้เนาะ เอาไว้เศร้าห่มมันเนี่ยเนาะ
แถวลง
รถทีมงานพญายทองดี ครับผม บ้านตะเคียนบ้านตะเคียนบ้านตะเคียนหมู่หนึ่ง ไหนบ่ หาหมดแดงจะไหนหาบ่เป็น บอกว่าอยู่ในต้นหว่าต้นหว่าเพิ่งอยู่ในต้นหนองม่วง
เออบักม่วงต้นนั้นก็มี
ไอ้
นั่นต้นของบักม่วงต้น
คุณพอเอียนบ้างนี่ เฟสเลยครับผมแคท312 CL ครับผม รถใหญ่ครับผม ขุดสาพญาสิงห์ครับ เป็นจางมาขุดเอาเอียนออกโดยเฉพาะเลย ทำไปได้ จากเอาเอียนหือเอาอย่างผู้ เปิดปลาเปิดสูบไปแล้วครับผมเดี๋ยวปลาตองบักหลายนะ ยอดแล้วลูกพี่ใหญ่เฮา บ้านตะเคียนครับ ถึกๆชั่วโมงละ1,600ครับผม ถูกครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้ แกนเหรอตัวนี้ จอดเลย เพิ่นเฮ็ดทางลงไปข้างล่างครับผม ไปไอ้ท้องดีเท่าแก่ทางไหนนี่ เท่าแก่ทางไหน ฮะ ทางไหน นี่ครับผมเท่าแก่เพิ่นนี่ว่าจะได้ครับผมเบอร์ใดครับเบอร์ติดต่อ
เบอร์ตัวใด
เบอร์ติดต่อรถจะไปขุดใช่ไหม
ติดต่อกันแล้วเนาะ
เบอร์ขอเบอร์พญาทองดีนะครับ
061
061
085
085
6734
6734
มีงานก็บอกมาเลย
ครับผม
พี่เย็นบ่อย
ยัง เพิ่นบอกลูกชายเพิ่นไปจับอยู่ว่างั้นจักได้บ่ได้
ได้บ่
ได้บ่ฮัม ได้เอียนบ่
มันไหลไปแล้ว
ไหลไปแล้วโอ้ยยังอยู่สั่นไปเบิ่ง เบอร์โทรว่างั้นเด้อครับเด้อ เบอร์โทรพญาทองดีครับ ให้พอสิลอกซ้ายยังนะพอ สิลอกซ้ายอยู่บ่ เอียนตัวใหญ่บ่ปูพอว่างั้น
เห็นอยู่นะ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ลูกชายเพิ่น มันไหลลง
ไหลลงเลย
ครับ
ปล่อยหน่อยเห็นว่าจากรอยกัน ของ เห็นไหมว่ากัน มาจากรอยตักของกันว่าปล่อย
ครับแกเพิ่นมาคุมงานเองเลยครับผมเอาย้ำเบอร์ไหมย้ำเบอร์ไหม065
065
0ยังก็
061
061
085
085
6734
6734ติดต่อมาเบอร์พ่อใหญ่ทองดีนะครับ ติดต่อมาเลยครับผมเพิ่นจุกขุดชั่วโมงมาแพงดอก1,600นึงดอก แม่นบ่พ่อใหญ่ทองดี
บ้านอยู่ร้านเนาะ
รถคันบักใหญ่แห้งหลายครับ
วานเอาไป
โอ้เล่นกับรถใหญ่นี่แห้งหลายเนาะ
เอาไปปล่อย
นี่หว่ารถใหญ่แหม สุดยอดเลยครับพี่น้อง
กันคุณต้องกันแหละ
ฮะ
มือมันคุณต้องกัน
อะไรนะอ๋อมืออื่นบ่ สาใดสาใด
สาไม่ดอกเพียง
สาบินออกเกียงคือคุณดูแท้
เอาท่าน
อ๋อยังมันขุดหน่วยหนึ่งเนาะ
เลี้ยงมันติขุดย้อนบอก
ฮะ
เลี้ยงมันติขุด ก็หน้าผมสาคน โอ้คนง่าย
ไปบ้านไหนจังว่ามันสิยากอีหยัง
บันไดขาหน่อยนะ เดี๋ยวด้านให้ดอก ถมเลย ฮะ เฮ็ดหยัง
กล้วยไผ่ไหม
กอไผ่อะนะ เออกอไผ่เกียรติหนัก
ที่หน้าก็มันคู่ขุดตรงนี้
แม่โก้คุณลงเลย
ท่านสิขุดเอาไม้ไปติ้ง
ไอ้ยังเคยจะโง่
ก็ไผ่ เอาก็ไผ่ไปใส่ดาเลย
ใคร
ก็ไผ่น้อยเลย
โอ้ยเอาไปยาก
บ่แม่น
ก็ไปหน่อยโอ้โคตรนะ
เอาครับพี่น้องเฮาลุ้นกันเบิ่งครับผม
ไปเลย
สระปูสิงห์ครับผม
แต่ก็ไผ่
สระปูสิงห์
ทั้งโคตรนะทั้งโคตรทั้งดูนะ
อ๋อพ่นน้อยๆน้ำต้นน้ำกันน่ะ ขอลาย
โคตรตั้งหน้าโคตร โคตรดูจะเขาเรียกกัน
โอ้โลมด้วย โลมไปปู
เขาเราค้า
ไปตั้งขึ้นป่ะ โอ้โหครับผม ได้ไลฟ์ปะครับ
นั่นไอ้ห้างมันหลายอยู่แต่ว่ามันเขาบ่ถึง
บ่โอ้ย
มันก็ยาวเป็นเพื่ออะไรไป
ได้ห้างเดียว
แปรแปรแปร
ใส่แต่ข้างหน้าสมัครเลย วันเดียวแล้ว วันเดียวแล้วก็บอกน้ำปีนี้วันเดียว
น้ำไหลตัวดูทาง
หลายแห่งเนาะ มันก็เรียกกระปูเลย
ตอนนี้เพิ่นกำลังขุดดินห้อง ไอ้หล่อเพิ่นอยู่ครับ
เนี่ยปูมันข้างตัวนั้นตัวอะไร โอ้ชีวิตไรน่ะ
มันเห็นหลักสิแก้ว
เห็นเหรอครับ
ตัวว่าคุณลูกว่า แก้วเจ้าของสานี่ล่ะ
ไงที่ดินเนาะมันนี่ มันมาจากมือแม่คู่
ได้ครับตัวเป็นตัวไว้ดูว่ามัน จ่ายเงินมาเลย
จักหน่อยเขาสิแย่ต้นนี้บ้าง
โอ้ยของ มาการนอนบ่แดงบ่ยอมเขาขึ้นสิลูก
ขึ้นยังขึ้นใครจะเผาก็เผาโลด
นี่มดแดงไม่ลง แดงอยู่สองอัน มันที่ใครอยู่ดอกมันไม่ถึงบ่
ถึงน้ำอยู่
ก็ได้ไปสาวทางไหน
นี่แหละไม่เอา
สาวทางไหนมาจากไหน
ลัดอยู่ไสเนาะโทรเอิ้นบักลัดมาเฝ้าเนาะเฝ้ารถเนาะ ตัดใหม่บ่บุมื้อนี้
รัดได้เลยนี่
น้องเพิ่น
น้องๆอยู่บ้านใด
น้องชายเพิ่นน้องลูกพี่ลูกน้องเพิ่นอยู่บ้านหมอนเจริญนี่ล่ะ
ก็เช่าบ้านอยู่วัดผลจะได้นี่
จ้า
เขาจะหูทางมาเนาะคันมีพี่น้องคือทางนี้เนาะ
มันฮู้เบิด มาที่แรกๆไผสิฮู้ว่ามันมาบ้านเล่าผู้ตันได้
พระอภัย โอ้ นี่แหละครับผมสาเวลามันตื่นเขินมากอะ พูดจังสิแหละครับ ขี่ต้มหลายปลูกต้นไม้งามนะครับผมนี่สระโบนี่ สุดยอดแท้ใด พูดเจ้าของเพิ่น นั่งโทรศัพท์อยู่ อู้บอกเลย ค่าแดงค่าแดงเต็มเลย จ้างเพิ่นลงไปขุดสาแล้วครับนี่ เพิ่นนั้นเป็นคนร้อยเอ็ดครับผม นายหน้าเพิ่นพยาท่องดีแหละครับผมที่มีเบอร์โทรให้นะ หิวข้าวบ่ สงสัยหิวข้าว เฒ่าแก่เพิ่นเป็นคนขับเองครับผม แสดงว่าเห็นปลาไหลแล้วบ่ สาลึกนะครับผมนี่ พูนข้อเพิ่น คอมายาวเลย ด้านล่างเป็นดินเหนียวครับ โอ้ โอ้แห้งหลายครับเนาะครับพี่น้อง ใส่ไฮโดรลิกยังไงจังแห้งแท้ ส่วนเจ้าของเพิ่นไปใส่ปูไปเบิ่งงัวบ่ วานเขานะปู แนมบ่เห็นสิ่งที่ต้องการเลยครับผมเจ้าของสาเพิ่นว่า แมคโครเพิ่นก็ว่าคือกัน สิ่งที่ต้องการคือปลาไหลครับ โอ้โลมเองเนาะ พอกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรอีกเช่นเคยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ พอกันคือเก่าครับผม นั่งทาที่สิ่งที่เพิ่นต้องการนะครับผมเทิงเจ้าของแมคโครเทิงเจ้าของสระ ยังบ่เห็นอยู่ครับผมมันเป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้ เอาน้ำมาส่ง คุณพ่อ เฒ่าแก่ลงมือเองแหละครับผมเป็นเฒ่าแก่พ่อใหญ่ทองดีครับ เจ้าของแมคโคร เพิ่นให้ลูกชายเพิ่นมาเอาเอียนแล้วแต่เอียนมันหลุดลงไปคืนครับ ครับเนาะ คันบ่รอลุ้นก็ โอ้ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำครับลูกชายเพิ่น พอเอียนมาเถอะแก พอเอียนมาครับ ไปจ้อย <laughs> เพิ่นว่าเอียนตัวหน่อยไปแล้วครับ นี่ทั้งพี่เลยเถอะแกนี่ทั้งเพทั้งเพ มันมาอยู่ไกลห้วย ห่อนนี่ลีครับเอเสียบ่ครับ ว้าย <laughs> เอาลมธรรมศาสตร์นั่นแหละครับ โอ้ย เอกีอยู่นะเอา เฒ่าแก่เพิ่นนี่ ใจอยู่ครับผมโอ้ดินบางนี้ครับผม ขี้ต้มนี่ ดินงามเลยครับผม ใส่ต้นไม้นี่โอ้ยไม่ต้องห่วงดอกสุดยอดแล้ว มาตรฐาน แต่ว่ายอมรับอยู่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นใจเพิ่นหารลงครับผม เพิ่นไปติดไม้จากทางพูนทางบ้านโนนทอง เอารถมาลากเขาเอามือหนึ่งแล้วครับผม แต่ตอนนี้เพิ่นลอกโค่น หาเอียนครับผมไอ้ ปูสิง จ้างถือๆครับผมจ้างแมคโครมาหลอกโค่นหาเอียนเริ่มหิวเขาเด้อพี่น้องเอ้ย ผมเริ่มสิหนีแล้วนะครับผมขี้คร้านเบิ่งรอเบิ่งเอียนครับผมเห็นโตเรา อาจจะได้ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผม หมู่เพิ่นพุ่นนั่งทารุ่นกันอยู่บน โอ้พ่อใหญ่สิงห์เพิ่นหว่านข้าวแล้วบ่ เพิ่นย้านฮอดหน้าฝนหน้าหยังแล้ว สิบ่มีอันนี้เนาะครับเนาะ เมื่อยแล้วพี่น้องบ้านน้องขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม สำหรับ ค่าขุดค่าจกเพิ่นเอาบ่แพงนะครับผม แต่แถวในบ้านนี่แมคโครเพิ่นเอาชั่วโมงละ 1,800เนาะที่นี่ก็ 1,600ครับผมลดต้นทุนไปอีกบักหลายแล้วก็รถเพิ่นก็คันใหญ่นำ312ซี่ครับผมของพ่อใหญ่ทองดีครับ มาตรฐานสากล ช่วงสภาวะเศรษฐกิจจังซี่ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ติดต่อกันเข้ามาในเบอร์นะครับผม ที่บ่าวน้องได้บอกไว้แล้วครับ สาย20 ปีครับผม ยังคงขลังเพราะว่าปลาน่าจะไปอยู่ในน้ำนะ เป็นแลนมาแล้วครับผม โอ้เหนียว เพิ่นเอามาตอมกันไว้ครับผมเพิ่นย้านลม แล้วเพิ่นก็สิขุดดินใส่ให้มันแน่นแน่น เพราะว่าเพิ่นเคย เจอแล้วครับผม ติดอยู่บ้านโนนทอง11,000 11,000โอ้เละ แรดแรด โอ้จมเลยเพิ่นก็ยังสู้ครับผม ขนาดจมเลย ชั่วโมงก็ถือกนำ โอ้โหขุดหาสิ่งต้องการยังว่าเจออยู่ครับ แล่น ไปพี่น้องเฮา พอกันในคลิปต่อไปครับผมบ่าวน้องก็เริ่มสิเมื่อยแล้วไปหากินข้าวก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนเท เทลงมาจวด เป็ด ขี้ต้มลายเลย จากรถมาลอกขี้ต้ม เพื่อหาเอียน จ่ายค่าชั่วโมงให้เพิ่นนำครับผม เนาะบ่าวน้องก็ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว มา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  ฟุบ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  หิวข้าวแล้วครับผมแค่นั้นจังมาอีกค่อยมาอีกนะครับเนาะ โอ้ โหเดือดแล้วเดือดแล้ว ทะเลโคลน โอ้ แต่ละคนแต่ละงานแต่ละอาชีพเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คันมีทุน ถือว่าสุดยอดครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน มีทุน โอ้ ห้วยห้วยห้วย เบิ่งไมโครไล่นี่ก่อนนะ เพียพอเอียนครับผม ย่างหนีมากินข้าวครับพี่น้อง ขี้ขานรอบังเอียนครับ เมื่อยแล้วพี่น้อง คันว่าหาสิ่งนี้แล้วผมละเมื่อยแทนแล้วครับ คันซาได้มันกับมันเพราะคนใส่บางร้านหลายครับ มากินข้าวเถียงแม่ใหญ่แต๋วครับพ่อใหญ่เลี้ยง มีข้าวกินบ่ล่ะ เมแต๋ว ถ่ายเอียนบ่ได้ซ้ำ ถ่ายเอียนบ่ได้ซ้ำ ปลาไหลไหม มีข้าวกินบ่ แต่ยังกินข้าว หายไปหาหมอไปไหน ฮะ
เรื่องยังกระเป๋ายา
บ่ย่านไอ้ขึ้นรถไหมขึ้นรถยัง ฮะ
ขึ้นรถอันนี้แล้วเนาะมา
รถตู้นะ ย่านบ่โควิดนั่น
เลือก เลือกเลย
ฮะ เขาบ่มียาประจำให้เลยบ่แม่
ก็ยาประจำมาแล้ว
บ่แบบให้ยาวๆไว้บ่ต้องไปดูไหม
เนี่ย4 เดือน
ฮะ
4 เดือน
ที่เรียนเทื่อบ่
อืม
โอ้เฒ่ากับไข่มดแดงครับไข่มดแดงมาใส่นี่แม่
บ่ยังแนว
เนี่ยโอ้สุดยอดเลยเบิ่งครับ ไผว่าสิขุดสาขุดอยู่บ่
บ่มีเงิน
ขุดเพื่อให้มีน้ำอยู่ป้าก็บ่ได้สูบออก
ปลาก็บ่ได้สูบ
คือบ่ให้ มันบ่ไหลตัวยามคืนบ่ให้เขามาเหมาเอา
บ่มีคนมาเหมา
นี่ เดี๋ยวเขาย้ำให้ มีคนซื้อสาอยู่
ไป
เขาสิไปซื้อหน้าเป็นออก5,000ขนาดบ่มีป้าสับสาอยู่เลยเดี๋ยวสิบอกมาให้ เอาบ่
จากทานทาง ปีกายก็หายหอด8,000
ผมไม่จ่ายเงินกับแม่เลย เตรียมตัวมาเลยคนบาทใดดอก เขาจะมาซื้อกับเขามาซื้อกับปลาเกียวมา
โอ้อัน
พ่อ
บ่มีบอกว่าบ่มีมองปลาซิวติ
เดี๋ยวจะเบิ่งให้
จะกิน